ลูก
ผู้โย่ดิผู้โย่กับบัตร
เอามาแทบเบิ่งก่อน เอาเหล็กนี่มามัดใส่นี่ก่อนนี่เหล็กนี่มัดคานนี่มันสิได้ยิง
เอาลบ
ครับ
มีไหม
เออเอาลองมึง
เอาเหล็กมามัดมันแม่เหล็กไหมขอยเอามาแล้วนั่น
มากมาก เออสิเร่งนะ
หูกลางหูกลาง
เอาเหล็กมาแล้วนั่น
แม่นเอาเหล็กมัด
จะไม่ได้
เห็นไหม
จ่อไม้นั่นละให้มันเสมอกันเสมอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เออจ่อ
หยัง
ไอ้นิ่งก่อน
เหล็ก
เล็กไปท่าน
หลวงพี่
ลงไป บอกล็อกกลางได้ไหม
บอลเล่งไปเล่งก่อน
ใส่อีกหน่อยนึง
เร่งให้มันเสมอกันเร่ง
แหงโพดแหงโพดขวาขวาขวา
เมื่อวานเอา
ขวาอีก พอมากมาก
ตรงหูป่ะนี่
เอ๊ะเดี๋ยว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 
ตรง
พี่บังพี่บังพี่
ได้หูพอดีนี่
ยับ
ว่ามาพี่กัน
ยับ ยับมาทางขวาอีกท่าน ยับยับมาทางขวาอีกหน่อยนึง อ๋อ
มากมาก
มากเลยมาท่านท่าน
นักนะ
mark ไว้ mark ไว้
ใส่ละ
กำลังมา
บ่เข้ามาฟังเดี๋ยวก่อน
มาแล้วก็เจาะเออ เอายับไปทั้งพุ่น
เอาไปยังไงเนี่ย เอาให้ท่านเข้ม
ได้ไป
สิมัด
มาพี่ดิ
หอดบ่ล่ะ ให้จอก่อนค่อยมัด
เออนั่นละ
มายิงเขาเลย ยิงเขาเลย
เอา
ลงมาท่าน
เลยละหูก็บ่เห็นสี
เออเราสิเห็นเองดอกสร้างเขาเจาะไว้เดี๋ยว
ไม่เห็นจัง
นี่หูหนึ่ง
จำได้บ่ล่ะ
สีแดง
ท่านมหาหูเข้าไป พระวัดกลางกินเอียงก็พระวัดกลาง
เอาคือสีไปนี่คือยัง
พระกินเน้น
เอาไปไหน
เบิ้ง ใส่ระบบนี่เบิ้ง
โอ้ยพอแล้วมัดทำนั่นนึงมัดแค่สี
เดี๋ยว จะเฮ็ดยังไงวัดแต่วัดหลวงพ่อที่หักเลยค่อยๆ
เดี๋ยวน้ำ
น่ะนี่เด้น่ะ
เจ้ากับกดมันหอดทวิกมาแน่เออโอ้ยเป็นบ่นอนเนาะเป็นบ่นอนห่างตัวเนาะ
นี่บ่เลย
ลุงอา
ครับ
นี่อาตอมมาฝากร่วมอีก200 บาท
ได้ล่ะ
เออ
เออ
ต่อเลย
เอากำลังไล่สดพอดีนี่ มาถวายนี่เลยนี่กำลังไล่สดพอดี
เออ
เออมา ร่วมต่อยอด เจ้าภาพ
เออ
<coughs> เจ้าภาพไป
ต้องหัน
เจ้าภาพกระดิ่งเจ้าภาพกระดิ่งช่อฟ้า ร่วมพันตองดังมายาว
เออ
พุ่นเวลา
ต้องหัน3,700หรือ
วัน3,700 3,800 3,900เป็น3,900โอ้ เก้าหน้าเก้าหลัง
เออ
โอ้เลขออกแน่นอน เพราะว่าข่อยมักเก้าอยู่แล้วงวดนี่ อ้าวเอาโมทนาเด้อพี่เด้อสาธุสาธุ เอานี่ไปในสดที่ลงซื้อในนั้น ในช่อฟ้าเลย ครับ
สา
ครับ